บ่ต้องเว้าแม่นบ่
มื้อนี้สิพากินก๋วยเตี๋ยวชั่วคราวเบิ่งตะแกรงรถเบิ่งอันนี้นี่เนี่ย อันนี้เสียบใหม่เด้อืมเสียบตะแกรงพลาสติกมื้อนี้ <laughs> เสียบใหม่นี่เลย
ระวังตะแกรงหลุดนะ
<laughs> เนี่ยโอ้ยเนี่ยอยู่ดอกก็หลุดดอกใช่ละเส้นนี่แกะไป
ว้าว
เออ
จกจก
มันเส้นตัวนี้บ่ล่ะ
แม่น
แม่นเส้นแม่ก็เส้นแม่ก็ได้
ฮะ
หามากินก๋วยเตี๋ยว
ใส่ทำไดบ่เนี่ย
โอ้ก็ใส่หลายแท้ใส่หลายแท้
หลายโพดบ่
เดี๋ยวแต่แล้วแล้วก็พูดกินแล้ว
เอาเจ้าของเด้อน่ะ
อืมบ่แม่นสิไปลวกแหม่มันคือลวกได้ใส่หลายเว้ย
ได้ได้มันหดลงเสร็จ
เอาพี่ อืมเสียบใหม่ได้ถ้วยมาถ้วยอืม
มันฟังมันใส่เอาน้ำแข็งด้วยนะ
ก๋วยเตี๋ยวจำเป็นมื้อนี่
สิดแน่
อันอันอันหมาข้าไปใส่บ้วนแนวลวกเส้นเลี้ยวนี่แทน <laughs> น้ำหาบ่เห็นน้ำหาแนวลวกเส้นบ่เห็น <laughs> หมาไปหมาไปใส่บุเลี้ยวนี่แทนมื้อนี่ป้อนเราไปละ
ควันแล้ว
อืม
สิดล่องมันกันน่ะ เออเฮ็ดคือเขาเฮ็ดไว้ว่าก๋วย้เตี๋ยวเขาสิ
นี่บ่ โอ มันสิบ่หลุดบ่
จะให้มันหลุดตัว
อืม
ได้ไปซื้อน้ำแข็งให้นอ
อืมเรื่องโอ้ยนั่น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 มันหมุนเหมือนตัวนี้โอ้โอ้ยนั่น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 
มันดูอันนี้ว่าละเซ็น
เสีย มื้อนี้
จัก
มื้อนี้มื้อนี้เซฟตะแกรงพลาสติกเด้อมื้อนี้โอ้โอ้มันยางหลุดเฉพาะมันหมุน อืม
ยางมาถือพวกหอนหรือเปล่า
เออเออใส่อย่างเนี้ยละบาดนี่
เขาต้องเอาอันเหล็กไหมเอาลวดนั่นน้องไม่ลวดน้อยๆมัดมันยังบ่เขียนไว้
ใส่ ใส่ใส่จังหน่อยวะ
หาตรวจบ่อนจะได้
อืมใส่จังหน่อยใส่ละกระเทียมเจียว อืมนี่อย่างนี้
ตาลอันผักหอมโรย
อืม
โรยผักไม่แม่เหรอ
ด้วยมันด้วยอันนี้บ่ก้อนบ่ได้บ่น้ำใส่ก้อนมามาพี่
แต่บนเมื่อกับใส่ผงส่วนเข้าไปหลาย
อืม ตัวดินนี่น้ำเอาดูไปแหนน้ำก่อน
น้ำไทยกับน้ำไทยเนี่ย
อืมความแซ่บมันขึ้นอยู่กับผู้กินดอก ผู้กินบ่แซ่บก็แซ่บนำนี่นี่ละเสพมาใหม่เด้อนี่ใส่ตะเกียงนี่ตะตะเกียงตัวลวกตะเก่านั่นน่ะหมาคาบไปใส่บุเลยเอานี่
พ่อแม่ขายดี
ฮะ
ค่ะขายดีจังขายตะแกรง
โอ้ โอ้ขายดีก็เลยอันนั้น
ก็เลยขายหมด
ขายดีก็เลยขายฮอดอันนั้นตะเกียงลวกลวกเส้น
ขายดีขายดี
ขายดีขายดีขายฮอดโต๊ะดิขายฮอดโต๊ะขายฮอดเก้าอี้อืม